เป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนเนาะจ้ะเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนนะคะกะทำต่อไปค่ะพี่น้อง แม่นว่าเฮาบ่ได้ อันนี้เนาะสร้างรายได้จาก Facebook กะเล่นเฟซอยู่คือเก่าอืมแม่เดฟกะ เป็นกำลังใจให้สุขูสุคนเนาะกะสู้ไปนำกันนี่ล่ะจ้ะ มื้อนี้ก็มาเก็บว่าสิได้ เนาะว่าสิได้เบิกเงินพี่มาก เดือนนี้ก็บ่ได้เบิกนำเพิ่นค่ะพี่น้องคะ ยอดบ่ถึงเนาะ กะ สู้เก็บเก็บไปอ่าบ่มไว้เนาะค่ะเนาะ มะม่วงเบานะคะ แต่ว่าก็แซ่บอยู่ค่ะพี่น้องอืม แซ่บอยู่ เนื้อเพิ่นจะอันนี้เนาะเนื้อเพิ่นจะบ่เละค่ะเวลาสุกนะเนื้อไม่เละนะคะ อร่อยมากค่ะเนื้อแน่นๆ ได้สุกอยู่ค่ะพี่น้อง <laughs> ไอ้ต่อไปค่ะเนาะเดือนนี้บ่ได้เบิกเดือนหน้า <laughs> เพื่อได้เบิกเดือนหน้าบ่ได้เบิกกะเดือนต่อไปอีกละค่ะเนาะยังบ่ทันมีเงินซื้อขาตั้งกล้องอยู่ก็เลยว่าสิได้ เนาะว่าสิได้เบิกเงินพี่มาก เดือนนี้ก็บ่ได้เบิกนำเพิ่นค่ะพี่น้องค่ะยอดบ่ถึงเนาะ กะ สู้ มะม่วงนะคะพี่น้องคะมาเก็บอ่ามักม่วง <laughs> ที่นั่นล่ะ <laughs> มะม่วงที่ เนาะ ที่พอขาตั้งกล้องกับอันนี้พังค่ะพี่น้องคะ ขาตั้งกล้องกับพังดูต่อไปค่ะเนาะเดือนนี้บ่ได้เบิกเดือนหน้า <laughs> เพื่อได้เบิกเดือนหน้าบ่ได้เบิกกะเดือนต่อไปอีกละค่ะเนาะยังบ่ทันมีเงินซื้อขาตั้งกล้องอยู่ก็เลยอ่ามะม่วงเนาะมะม่วงเบา เนี่ยงามงามลูกเพิ่นงามจิขาตั้งกล้องกับอันนี้พังค่ะพี่น้องคะ ขาตั้งกล้องกับพัง อากาศร้อนๆนี่ มันจะเกิดจะเกิดนอนเกิดเนี่ยเขาก็จะบ่ได้กินดีเนาะอันนี้ไม่เดียวก็จะเอาไปใส่ล่างไว้จ้ะเนาะอ่าคลิปวิดีโอนี่ก็เอาไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเจอ ก็ลำบากแน่เนาะตากล้องก็บ่มี เอ่อขาตั้งกล้องก็อันนี้พี่น้องอ่าพังเซ่ <laughs> ใส่อ่ามะม่วงเนาะมะม่วงเบา เนี่ยงามงามลูกเพิ่นงามจริง ก็ลำบากแน่เนาะตากล้องก็บ่มี เอ่อขาตั้งกล้องก็อันนี้พี่น้องอ่าพังเซ่ <laughs> ใส่ว่าสิได้ เนาะว่าสิได้เบิกเงินพี่มาก เดือนนี้ก็บ่ได้เบิกนำเพิ่นค่ะพี่น้องคะ ยอดบ่ถึงเนาะ กะ สู้ มะม่วงนะคะพี่น้องคะมาเก็บอ่ามักม่วง <laughs> ที่นั่นล่ะ <laughs> มะม่วงที่ เนาะ ที่พองานหลายเนาะเออใส่จนขาตั้งกล้องพังกับว่าท่านได้เบิกว่าท่านได้รับเงินเดือนจากไอ้พี่มากอยู่ไม่เด็บก็ได้เนาะกะสู้ต่อไปคือเก่า อากาศร้อนๆนี่ มันจะเกิดจะเกิดนอนเกิดเนี่ยเขาก็จะบ่ได้กินดีเนาะอันนี้ไม่เดียวก็จะเอาไปใส่ล่างไว้จ้ะเนาะอ่าคลิปวิดีโอนี่ก็เอาไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเจอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนเนาะจ้ะเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนนะคะกะทำต่อไปค่ะพี่น้อง แม่นว่าเฮาบ่ได้ มะม่วงนะคะ พี่น้องคะมาเก็บอ่าหมากม่วง <laughs> ที่นั่นล่ะ <laughs> มะม่วงที่ เนาะ ที่พออันนี้เนาะสร้างรายได้จาก Facebook กะเล่นเฟซอยู่คือเก่าอืมแม่เดฟกะ เป็นกำลังใจให้สุขูสุคนเนาะกะสู้ไปนำกันนี่ล่ะจ้ะ มื้อนี้ก็มาเก็บกันคลิปหน้านะคะเนาะเดี๋ยวแม่เดฟขอเก็บเก็บมะม่วงก่อนค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่เขามารับชมคลิปเนาะค่ะเนาะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ อากาศร้อนๆนี่ มันจะเกิดจะเกิดนอนเกิดเนี่ยเขาก็จะบ่ได้กินดีเนาะอันนี้แม่เดฟก็จะเอาไปใส่ลังไว้จ้ะเนาะอ่าคลิปวิดีโอนี่ก็เอาไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะจะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนเนาะจ้ะเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนนะคะกะทำต่อไปค่ะพี่น้อง แม่นว่าเฮาบ่ได้ มะม่วงนะคะ พี่น้องคะมาเก็บอ่าหมากม่วง <laughs> ที่นั่นล่ะ <laughs> มะม่วงที่ เนาะ ที่พอต้นค่ะ ลูกสวยๆเนาะ <laughs> ลูกสวยๆงามๆต้องถือแบบนี้ค่ะ เพราะว่า อ่าตากล้องเพิ่นลงไปทงจ้ะไปเอางัวลูกสวยๆเนาะแม่เดฟมาเก็บไอ้มะม่วง มะม่วงบาง ก็ลำบากแน่เนาะตากล้องก็บ่มี เอ่อขาตั้งกล้องก็อันนี้พี่น้องอ่าพังเซ่ <laughs> ใส่งานหลายเนาะเออใส่จนขาตั้งกล้องพังก็บ่ทันได้เบิกบ่ทันได้รับเงินเดือนจากไอ้พี่มากอยู่แม่เดฟก็ได้เนาะก็สู้ต่อไปคือเก่าเก็บเก็บไปอ่าบ่มไว้เนาะค่ะเนาะ มะม่วงเบานะคะ แต่ว่าก็แซ่บอยู่ค่ะพี่น้องอืม แซ่บอยู่ เนื้อเพิ่นจะอันนี้เนาะต้องถือแบบนี้ค่ะ เพราะว่า อ่าตากล้องเพิ่นลงไปทงจ้ะไปเอางัวลูกสวยๆเนาะแม่เดฟมาเก็บไอ้มะม่วง มะม่วงเจอกันคลิปหน้านะคะเนาะเดี๋ยวแม่เดฟขอเก็บเก็บมะม่วงก่อนค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่เขามารับชมคลิปเนาะค่ะเนาะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะอันนี้เนาะสร้างรายได้จาก Facebook กะเล่นเฟซอยู่คือเก่าอืมแม่เดฟกะ เป็นกำลังใจให้สุขูสุคนเนาะกะสู้ไปนำกันนี่ล่ะจ้ะ มื้อนี้ก็มาเก็บต่อไปค่ะเนาะเดือนนี้บ่ได้เบิกเดือนหน้า <laughs> เพื่อได้เบิกเดือนหน้าบ่ได้เบิกกะเดือนต่อไปอีกละค่ะเนาะยังบ่ทันมีเงินซื้อขาตั้งกล้องอยู่กันเลย อันนี้เนาะสร้างรายได้จาก Facebook กะเล่นเฟซอยู่คือเก่าอืมแม่เดฟกะ เป็นกำลังใจให้สุขูสุคนเนาะกะสู้ไปนำกันนี่ล่ะจ้ะ มื้อนี้ก็มาเก็บต่อไปค่ะเนาะเดือนนี้บ่ได้เบิกเดือนหน้า <laughs> เพื่อได้เบิกเดือนหน้าบ่ได้เบิกกะเดือนต่อไปอีกละค่ะเนาะยังบ่ทันมีเงินซื้อขาตั้งกล้องอยู่กันเลยน้อยเพิ่นให้ไม่ได้เฝ้านะจ๊ะสุกแล้วจ้า <laughs> เริ่มจะสุกแล้วค่ะพี่น้องอ่ะมาเก็บมะม่วงกันนะคะ เก็บมะม่วงคันเฮาบ่เก็บเพิ่นก็จะร่วงเนาะค่ะพี่น้องเฮาก็ อากาศร้อนๆนี่ มันจะเกิดจะเกิดนอนเกิดเนี่ยเฮาก็จะบ่ได้กินดีเนาะอันนี้แม่เดฟก็จะเอาไปใส่ลังไว้จ้ะเนาะอ่าคลิปวิดีโอนี่ก็เอาไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะจะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนเนาะจ้ะเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนนะคะกะทำต่อไปค่ะพี่น้อง แม่นว่าเฮาบ่ได้ ต้องถือแบบนี้ค่ะเพราะว่าอ่าตากล้องเพิ่นลงไปทงจ้ะไปเอางัวลูกสวยๆเนาะแม่เดฟมาเก็บไอ้มะม่วง มะม่วงบ้าต่อไปค่ะเนาะเดือนนี้บ่ได้เบิกเดือนหน้า <laughs> เพื่อได้เบิกเดือนหน้าบ่ได้เบิกกะเดือนต่อไปอีกละค่ะเนาะยังบ่ทันมีเงินซื้อขาตั้งกล้องอยู่กันเลยอันนี้เนาะสร้างรายได้จาก Facebook กะเล่นเฟซอยู่คือเก่าอืมแม่เดฟกะ เป็นกำลังใจให้สุขูสุคนเนาะกะสู้ไปนำกันนี่ล่ะจ้ะ มื้อนี้ก็มาเก็บกันคลิปหน้านะคะเนาะเดี๋ยวแม่เดฟขอเก็บเก็บมะม่วงก่อนค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณที่เขามารับชมคลิปเนาะค่ะเนาะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ มะม่วงนะคะพี่น้องคะมาเก็บอ่ามักม่วง <laughs> ที่นั่นล่ะ <laughs> มะม่วงที่ เนาะ ที่พ่อน้อยเพิ่นให้ไม่ได้เฝ้านะจ๊ะสุกแล้วจ้า <laughs> เริ่มจะสุกแล้วค่ะพี่น้องอ่ะมาเก็บมะม่วงกันนะคะ เก็บมะม่วงคันเฮาบ่เก็บเพิ่นก็จะร่วงเนาะค่ะพี่น้องเฮาก็ มะม่วงนะคะพี่น้องคะมาเก็บอ่ามักม่วง <laughs> ที่นั่นล่ะ <laughs> มะม่วงที่ เนาะ ที่พ่อ ก็ลำบากแน่เนาะตากล้องก็บ่มี เอ่อขาตั้งกล้องก็อันนี้พี่น้องอ่าพังเซ่ <laughs> ใส่อ่ามะม่วงเนาะมะม่วงเบา เนี่ยงามงามลูกเพิ่นงามสิว่าสิได้ เนาะว่าสิได้เบิกเงินพี่มาก เดือนนี้ก็บ่ได้เบิกนำเพิ่นค่ะพี่น้องคะ ยอดบ่ถึงเนาะ กะ สุต้องถือแบบนี้ค่ะเพราะว่าอ่าตากล้องเพิ่นลงไปทงจ้ะไปเอางัวลูกสวยๆเนาะแม่เดฟมาเก็บไอ้มะม่วง มะม่วงอันนี้เนาะสร้างรายได้จาก Facebook กะเล่นเฟซอยู่คือเก่าอืมแม่เดฟกะ เป็นกำลังใจให้สุขูสุคนเนาะกะสู้ไปนำกันนี่ล่ะจ้ะ มื้อนี้ก็มาเก็บเก็บไปอันนี้โบมไว้พี่น้องเพิ่นก็เริ่มสุกแล้วล่ะเนาะแต่ว่าจะไปโบมไว้ คันปล่อยให้เพิ่นสุกคาต้นก็จะมีหนอนมีอันนี้เนาะแมลงวันทองเนาะจะมาอันนี้เก็บเก็บไปอ่าโบมไว้เนาะค่ะเนาะ มะม่วงเบานะคะ แต่ว่าก็แซ่บอยู่ค่ะพี่น้องอืม แซ่บอยู่ เนื้อเพิ่นจะอันนี้เนาะเนื้อเพิ่นจะบ่เละค่ะเวลาสุกนะเนื้อไม่เละนะคะ อร่อยมากค่ะเนื้อแน่นๆ <laughs> ได้สุกอยู่ค่ะพี่น้อง <laughs> ไอ้เอาเนาะค่ะเนาะเพิ่นกะอันนี้แล้วเดี๋ยวจะให้เบิ่งตัวนี้จ้ะ อันนี้สุกเหลืองแล้วจ้า เห็นบ่พี่น้องอืม สุกคาต้นอ่าสุกคาเอาเนาะค่ะเนาะเพิ่นกะอันนี้แล้วเดี๋ยวจะให้เบิ่งตัวนี้จ้ะ อันนี้สุกเหลืองแล้วจ้า เห็นบ่พี่น้องอืม สุกคาต้นอ่าสุกคา ก็ลำบากแน่เนาะตากล้องก็บ่มี อ่าขาตั้งกล้องก็อันนี้พี่น้องอ่าพังเซ่ <laughs> ใส่งาน มะม่วงนะคะ พี่น้องคะมามาเก็บอ่ามะม่วง <laughs> ที่นั่นล่ะ <laughs> มะม่วงที่ เนาะ ที่พอ มะม่วงนะคะ พี่น้องคะมามาเก็บอ่ามะม่วง <laughs> ที่นั่นล่ะ <laughs> มะม่วงที่ เนาะ ที่พอว่าสิได้ เนาะว่าสิได้เบิกเงินพี่มาก เดือนนี้ก็บ่ได้เบิกนำเพิ่นค่ะพี่น้องคะยอดบ่ถึงเนาะ กะ สุกเนื้อเพิ่นจะบ่เละค่ะ เวลาสุกนะเนื้อไม่เละนะคะ อร่อยมากค่ะ เนื้อแน่นๆ <laughs> ได้สุกอยู่ค่ะพี่น้อง <laughs> ไอ้เอาเนาะค่ะเนาะเพิ่นกะอันนี้แล้ว เดี๋ยวจะให้เบิ่งตัวนี้จ้ะ อันนี้สุกเหลืองแล้วจ้า เห็นบ่พี่น้องอืม สุกคาต้นอ่าสุกคาเก็บเก็บไปอ่าบ่มไว้เนาะค่ะเนาะ มะม่วงเบานะคะ แต่ว่าก็แซ่บอยู่ค่ะพี่น้องอืม แซ่บอยู่ เนื้อเพิ่นจะอันนี้เนาะเก็บไปอันนี้บ่มไว้พี่น้องเพิ่นก็เริ่มสุกแล้วล่ะเนาะแต่ว่าจะไปบ่มไว้ คันปล่อยให้เพิ่นสุกคาต้นก็จะมีหนอนมีอันนี้เนาะแมลงวันทองเนาะจะมาอันนี้